สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู่ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อย กับพ่อใหญ่คำผาน
คนโก้คนเก่าคนเดิมพี่น้อง
เป็นจังไดเรียกว่าส่งกำลังใจกันรัวๆพี่น้องสำหรับลูกสาวหลานน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตอนนี้ยังอยู่ในห้องอัดอยู่ว่าสั่นเถาะพ่อใหญ่คำผานว่าหันกะคอมเมนต์เด้งขึ้นมาเด้พ่อใหญ่คำผานส่งกำลังใจลูกสาวหลาจากคลิปก่อนเนาะ
ครับ ครับ
อ้าวล่าสุดพี่น้องนอกจาก FC พ่อ FC แม่จะร่วมกันส่งกำลังใจลูกสาวหลานน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วมื้อนี้เฮาสิมาเว้าถึงศิลปินรุ่นพี่ ส่งกำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบ่ว่าสิเป็นการออกมาเคลื่อนไหวในหน้าเฟซของน้องเอง
แบบ
หรือว่ามีการทักแชทไปหาผู้บริหารบอสโจผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำคือกันพยคำผาน
ครับ
ส่งกำลังใจน้อง นั่นก็คือพี่หมิวรัชฎาพรสาวน้อยลำเพลินโชว์พี่น้อง ล่าสุดได้ออกมาเคลื่อนไหวในหน้าเฟซของเพิ่นว่าจังสี่พยผานมื้อนี้อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเข้าห้องอัดเสียงเพลงใหม่เพิ่นว่า เอื้อยขอส่งกำลังใจให้น้องสาวพี่ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี พี่เชื่อว่าหนูเฮ็ดได้และก็สิเฮ็ดออกมาได้ดี สู้ๆนะว่าซั่น
ครับ
แล้วก็มีการโพสต์รูปเป็นเอื้อยกับน้องนี่ละมีการสวมกอดกันว่าซั่นเถาะพญคำผาน
อืม
แล้วก็มีอีกหลายๆภาพเนาะบ่ว่าสิเป็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเซอร์ไพรส์พี่หมิวรัชฎาพรบนเวทีจังซี่แหม
ครับ
แล้วก็อีกหลากหลายภาพ ซึ่งนอกจากน้องหมิวสิได้มีการออกมาเคลื่อนไหวส่งกำลังใจในหน้าเฟซของน้องเองก็ดีพญคำผาน
อืม ครับ
ยังมีการทักแชทไปหาพ่อโจนำ
อืม
เป็นจังใดด้วยความเป็นห่วงน้องสาว
อืม
ล่าสุดพี่น้องบอสโจได้มีการออกมาเปิดแชทพญคำผาน
อืม
พี่หมิวส่งกำลังใจหลังไมค์มาหาน้องอุ๋งอิ๋งว่าซั่น
ครับ
พี่หมิวว่าจังใดพ่อเพิ่นว่า
อืม
น้องเป็นจังไหนบ้างค่ะเพิ่นว่า ฝากส่งกำลังใจ ทางผู้เป็นพ่อว่าจังใดกำลังใส่เสียง กำลังเข้มข้นว่าซั่นบอสโจว่าเมื่อบ่กี่นาทีนี่เด้พญผาน
อืมอืม ครับ
30 นาทีที่ผ่านมา
อืม
ให้กำลังใจน้องเด้อจ้าว่าซั่น
อืม
เป็นจังใดเรียกว่า FC แฟนคลับหลังจากได้เห็นแชทนี้แล้ว โอ้โหพญคำผาน
อืม
ปลื้มใจ ปลื้มใจในความน่ารักของพี่สาวที่มีต่อน้องสาวอีหลี
แม่น
แม่นบ่
ว่ากันว่าผู้ใดอยู่ใกล้น้องกะฮักนางเบิดพี่น้องสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นศิลปินตัวน้อยๆบ่มีพิษมีภัยกับผู้ใดมีตั้งแต่สิว่าจังใดล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ใด
รอยยิ้ม
ผู้ใดเฮ็ดดีกับน้องผู้ใดฮักน้อง
ค่ะ
FC แฟนคลับกะแห่ รักตามไปด้วยจังซี่แหม
หลังจากที่บอสโจได้ออกมาเปิดแชทเนาะพี่มิวก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ของบอสโจนำเดพยคำพาน
อืม ครับ
สู้ๆนะคะ คนเก่งใจคึดน้ำนอง ฮอดห้องอัดแล้วว่าซั่น
โอ้โห
แล้วก็มีการโพสต์รูปนี่ละน้องสาวหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของพี่มิวนี่ละอยู่ในห้องอัด
อืม อืม
สู้ๆ ว่าซั่นเถาะ เอา
อ่ะ สู้ๆ เด้อ
กว่าจะผ่านไปได้แต่ละเพลง บ่แม่นเรื่องง่ายๆ บ่แม่นของธรรมดาเด้ พ่อใหญ่คำผาน คือว่าอาจารย์ควบคุมห้องอัดจังซี่แหม แต่ละท่อน แม่นบ่ แต่ละท่อน แต่ละคำ แต่ละประโยคนี่คือว่า โอ้โห ต้องเอาให้แบบ
เป๊ะๆ
เป๊ะๆ ว่าซั่นเถาะ กว่าจะได้แต่ละเพลงที่เฮาเบิ่ง ที่เฮาฟังแล้วเฮาว่าม่วนๆ นี่ กว่าเพิ่นสิได้แต่ละท่อนนี่ บ่แม่นงานธรรมดา พ่อใหญ่ผาน แม่นบ่
อัดหลายๆ แค่ประโยคเดียวพี่น้อง ค่ะ อัดเอาหลายๆ ท่อนเดียวนี่ อัดเอา อัดเอา จนกว่าจะพอใจ
ค่ะ
แล้วมาเลือกเอาอีกเด้
ค่ะ
เลือกเอาท่อนใดที่มันว่าสมบูรณ์ที่สุด แม่นบ่ล่ะแต่ว่าปกติผมก็บ่เคยอันนี้หรอก
ค่ะ
บ่เคยไปอัดนำเพิ่นดอก แต่ว่าเบิ่ง เบิ่งว่า
ค่ะ
เออ นี่ล่ะ การทำงานของเพิ่นเบื้องหลังการอัดเสียงจังซี่แหม เออ เพิ่นก็สิอัดท่อนนี้ ท่อนนี้ต้องสูงกว่านี้ สูงกว่านี้จังซี่แหมท่อนนี้ต้องใส่อารมณ์กว่านี้จังซี่
ค่ะ
บัดทีนี้เพิ่นก็จนกว่าสิพอใจแล้วก็มาเลือก เลือก เลือกเอาที่มันสมบูรณ์แบบที่สุด กว่าสิได้แต่ละเพลง แต่ละเพลง ศิลปินบางคนอยู่ในห้องอัดเกือบมื้อก็มี
โอ้ บางคนเป็นสองสามมื้อยัง
แม่น อัดบ่ผ่านก็ต้องกลับไปอัดอีก
ก็ต้องกลับไปอัดอีกเนาะ แม่น พี่น้องเนาะ สำหรับรอบนี้ก็ส่งกำลังใจคือเก่าสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แต่ว่าเชื่อว่าด้วยสปิริตของน้องเอง พ่อใหญ่คำผาน
ครับ
น้องเฮ็ดได้อยู่แล้วล่ะ แม่นบ่ แล้วมื้อแลงนี่มีงานอยู่ที่ขอนแก่นเนาะ สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอาส่งกำลังใจพี่น้อง ถ้าสิย้อนไปแล้ว หลังจากที่เฮาเห็นพี่หมิวออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้ พ่อใหญ่คำผาน
ครับ
วันที่ 18 เนาะ 18 ตุลาคมที่ผ่านมานี่ล่ะ สำหรับเทิงบาปเทิงคิดฮอดเพิ่งสิปล่อยออกมาแม่นบ่
ครับ
น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีการเว้าฮอดเว้าถึงเพลงของพี่หมิวรัชฎาพร แม่นบ่
แล้วยังมีการแชร์ด้วยนะ
มีการแชร์ให้พี่นำว่าซั่นเถาะ ครอบครัวเดียวกัน เป็นมิตรภาพดีๆ
พี่น้องก็ส่งกำลังใจ
ค่ะ
ลูกสาวนำ ตอนนี้ก็อยู่กับพ่อบอสโจเนาะ ตั้งแต่ผู้แต่งกะติดงานก็บ่ได้ไปคือกัน อาจารย์บิ๊กก็ได้
ค่ะ
ก็มีการส่งกำลังใจคือกันพี่น้อง หลายๆ คนก็ติดตามคิวการคิวงาน
ค่ะ
สำหรับวงหนึ่งพี่น้องก็สิวนเวียนอยู่แถวโคราช ขอนแก่น อยู่แถวนี้ สุรินทร์ ประมาณนี้เนาะพี่น้อง แต่ว่าข่าวดีสำหรับชาวร้อยเอ็ดอีกแล้ว
ค่ะ
วันที่ 2 หลังจากเสร็จงานวันที่ 1 อยู่ทางบ้านหนองคู บุญกฐินน้อง ผู้ใดบ่ได้ไป มารับลูกสาวอยู่ที่ร้อยเอ็ดได้เด้อพี่น้องเด้อ อยู่บ้านซอง ซองอนามัย โรงเรียนสนามบ้านซองอนามัย ตำบลอาจสามารถ อำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ด
เรียกว่าเพื่อนพ้องน้องพี่อบอุ่นใจ บ่ว่าสิเป็นนางเอกของสาวน้อยลำเพลินโชว์ หรือว่านางเอกของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ 6 นาทีที่ผ่านมาพี่อ๋อมแอมละไมแสงทอง แวะมาให้กำลังใจสาวส่ำน้อยคอยฮักว่าซั่น น้องอออ เพลงเพราะมาก ก็คือพี่อ๋อมแอมไปส่งกำลังใจถึงที่ห้องอัดเลยแม่นบ่พ่อใหญ่คำผาน
แม่น
เป็นจังใดมาให้กำลังใจน้องอออ จากพี่อออว่าซั่น น่ารักทั้งพี่ทั้งน้อง
น่าสิอัดอยู่บ่ไกลปานใดดอกเออ
ค่ะ
เพราะว่า สิว่าจั่งใดล่ะ น้องก็สิเดินทางไปงานต่อจั่งซี้แหม ซึ่งดีบ่ดีงานมื้อแลงอยู่ไสก็ขอนแก่น
ค่ะ
ผมว่าดีบ่ดีอยู่แถวขอนแก่นนี่ล่ะ อ่ะ
อ่ะ นี่ จั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะ ส่งกำลังใจ กะหลายชั่วโมงแล้วล่ะ ตอนนี้พ่อใหญ่คำผาน สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ภาพบรรยากาศในห้องอัดพี่น้อง อ้าว
ส่วนทางงานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกะ
ค่ะ
สมกับเป็นลูกสาวใจสู้อีหลี สู้เพิ่นว่า
สู้ๆ
ยกมือสองนิ้ว
กำลังใจอย่างล้นหลาม ไม่สู้ได้ยังไงแม่นบ่ อ้าว เรียกว่าบ่ว่าสิเป็น FC พ่อ FC แม่ หลายๆ คนก็ส่งกำลังใจ ได้แค่ส่งกำลังใจว่าซั่นเถาะ พ่อใหญ่คำผาน แม่น ฝากคิวการคิวงานสำหรับ FC แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ คุณพ่อตูหลูแมวเจ้าสำราญนี่ล่ะ เพิ่นได้มีการทักแชทมาหาแอดมินน้อย ฝากประชาสัมพันธ์งานสาวน้อยเพชรบ้านแพง วงใหญ่ออนทัวร์กรุงเทพมหานครพี่น้อง วันที่ 21 พฤศจิกายนเดือนหน้าพ่อใหญ่ผาน
ครับ
ตลาดโชคอำนวย แพร่กษาใหม่ จังหวัดสมุทรปราการ แล้วก็ตามมาด้วยวันที่ 23 พฤศจิกายนพี่น้อง ตลาดนัดเรือบินบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ จัดโดยพ่อใหญ่คำผาน นี่ล่ะมาอึ้งหม่องผู้จัดนี่ล่ะ จัดโดยทีมงานเก้าพยัคฆ์พิทักษ์พ่อลูกคู่บุญว่าซั่น พ่อหมวดจุ๋มบางพลี ผู้ช่วยตูหลู บัตรหน้างาน 200 แต้มพี่น้อง ที่จอดรถฟรีทั้งงานว่าซั่น ป๊าดถึงโถ
ถือว่า
ใจป๋าอีหลี ที่จอดรถฟรีนี่ล่ะ หม่องข่อยมักพ่อใหญ่ผาน บางหม่องไปจอดรถแม่นบ่ 50 60 ก็มีเด้พี่น้อง อ่ะ
บางหม่องแพงก่อนตั๋วเข้างานดี ข่อยเคยเจอมาแล้ว
ค่ะ
180 ข่อยตื่นยุบเลย บัตรเข้างาน 120 นึงเด้พ่อ บางหม่องสถานที่บ่มี
ค่ะ
ผู้เป็นเจ้าของที่เพิ่นก็จัดเก็บเอาจังซี่นะ
ก็ถือว่าฝากประชาสัมพันธ์เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อนพ้องน้องพี่นี่ล่ะ FC พ่อ FC แม่นี่ล่ะ หลายๆ ท่านมีหัวใจดวงเดียวกัน ฮักลูกสาวหล่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง จนว่าได้มีการจ้างนั่นล่ะ พ่อใหญ่คำผานแม่นบ่ล่ะ
ครับ
จัดโดยทีมงานเก้าพยัคฆ์พิทักษ์พ่อลูกคู่บุญพี่น้อง
ครับ
21 กับ 23 พฤศจิกายน ทางแพร่กษาสมุทรปราการ ทางสมุทรปราการพุ้นล่ะพ่อใหญ่ผาน
ครับผม
อ่ะ จังซั่นเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ส่งกำลังใจลูกสาวหล่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ